สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sparkling-on-you มาสร้างความสุขในการใช้ชีวิตไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ อยากจะเอาคลิปนี้เข้าซีรีส์ On Cloud 9 มากๆเลยนะคะ เพราะมันเป็น How to ฟังสบายที่จะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะวันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำไม่เป็นไรนะ On Meditation ไปพร้อมกันค่ะ ซึ่งเราขอแนะนำก่อนนะคะว่าการทำการทบทวนตัวเอง การทำ meditation ตามคลิป ไม่เป็นไรนะ ของเราอันนี้เนี่ย แนะนำว่าควรจะทำตอนเย็นหรือว่าตอนก่อนนอนนะคะ ก่อนจะเปิดคลิปเพื่อทำสมาธิไปด้วยกัน ถ้าสามารถปิด notification การสื่อสารทั้งหมดก่อนได้จะดีมากเลยล่ะค่ะ ขอแค่เวลา 15 นาทีเท่านั้น ให้เวลากับตัวเองให้เต็มที่เลยนะคะ อย่างที่เราเคยบอกค่ะ การฝึกอยู่กับตัวเองนิ่งๆ การได้อยู่กับตัวเองเงียบๆ จะทำให้ลดเสียงที่อื้ออึงจากภายนอก กลับมาพักใจ กลับมาฟังความคิด กลับมาฟังเสียงเล็กๆของตัวเอง เผื่อว่า inner self ของเรากำลังอยากจะบอก อยากจะขอให้เราเยียวยาอะไรบางอย่าง ส่วนใครที่ไม่มีปัญหาอะไร เข้มแข็งดีก็ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆมาทบทวนตัวเอง จดจ่ออยู่กับลมหายใจไปด้วยกัน โอบรับความรู้สึกที่หลากหลายของวันนี้ เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว ใช่ไหมคะ เริ่มจากหาที่สบายๆ ที่เราสามารถผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ จะนั่งก็ได้ หรือจะนอนก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ ค่อยๆ หย่อนตัวลง ผ่อนคลายทุกๆส่วน ใบหน้า ลำคอ ไหล่ทั้งสองข้าง หลัง และสะโพก รวมไปถึงต้นขา น่อง ฝ่าเท้า ค่อยๆผ่อนคลายแขน ผ่อนคลายฝ่ามือ ค่อยๆหลับตาลงช้าๆ ช้าๆ ตอนนี้อยากให้ปิดประสาทการรับรู้ทุกอย่าง ยกเว้นการได้ยิน ค่อยๆนำการจดจ่อมาอยู่กับเสียงนำสมาธินี้ ไม่เป็นไรนะ ละตัวเองให้เป็นอิสระจากความคิด และความวิตกกังวล เราไม่ได้รีบไปไหนแล้วนี่นา และเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับตัวของเราเอง ให้เราค่อยๆเคลื่อนความรู้สึกมาอยู่ที่ปลายจมูก รูจมูกทั้งสองข้าง เราจะเริ่มจากการหายใจเพื่อผ่อนคลาย ช้าๆ ลึกๆ คือหายใจเข้าทางจมูก 4 วินาที กลั้นลมหายใจไว้ 4 วินาที หลังจากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆทางปาก อีก 4 วินาทีค่ะ ทำทั้งหมด 5 รอบด้วยกัน เริ่มต้นจากการหายใจเข้านับ 1 2 3 4 กลั้นลมหายใจไว้นับ 2 3 4 หายใจออกทางปากช้าๆ 2 3 4 รอบที่2นะคะ หายใจเข้านับ 1 2 3 4 กลั้นไว้นับ 2 3 4 ผ่อนลมหายใจออกช้าๆนับ 2 3 4 รอบที่4 หายใจเข้านับ 1 2 3 4 กลั้นไว้ 2 3 4 หายใจออกช้าๆทางปากนับ 2 3 4 และรอบสุดท้ายหายใจเข้านับ 1 2 3 4 กลั้นไว้ 2 3 4 และหายใจออกนับ 2 3 4 กลับมาสู่การหายใจปกติได้แล้วล่ะค่ะ ระหว่างนี้ยังคงหลับตาเบาๆ สัมผัสได้ถึงความผ่อนคลาย และอากาศที่เคลื่อนที่ไปมารอบตัว สัมผัสได้ถึงอกของเราที่ค่อยๆขยับขึ้น ลง ตามการหายใจ การหายใจเมื่อสักครู่จะค่อยๆปรับคลื่นสมองของเพื่อนๆให้ช้าลง ผ่อนคลายมากขึ้น ค่อยๆเอามือซ้ายยกขึ้นช้าๆ วางไว้ตำแหน่งตรงกลางหน้าอก แล้วลูบไปมาเบาๆ เพื่อพูดกับคนข้างใน พูดกับตัวตนของตัวเองข้างใน ค่อยๆพูดตามเรานะคะ วันนี้โอเคไหม พยายามเต็มที่แล้วนี่นา แม้ว่าวันนี้จะเป็นยังไง แต่จากนี้ไปมันจะดีขึ้นนะ เก่งมากแล้ว เก่งมากที่ใช้ชีวิตผ่านไปอีกวันหนึ่งได้ ไม่ว่าเธอจะรู้สึกแบบไหน ไม่เป็นไรนะ ตัวเราอยู่ตรงนี้ ปัจจุบันคือตรงนี้ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องกดอะไร ค่อยๆผ่อนคลายมันลงนะ หลังจากนั้นให้วางมือทั้งสอง วางมือซ้ายทับไว้ด้วยมือขวา กลางหน้าอกนิ่งๆ หายใจด้วยความรู้สึกจดจ่ออีกครั้ง รู้สึกถึงมือที่ขยับขึ้นและลง หายใจเข้า สงบ หายใจออก ผ่อนคลาย พูดกับตัวเองตามเรานะคะ ฉันขอบคุณ ไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไง มันผ่านไปแล้ว ฉันขอโทษนะ ถ้าฉันไม่อ่อนโยนกับเธอเลย ฉันขอโทษนะ ถ้าต่อว่าเธอแรงๆ ยกโทษให้ฉันนะ ฉันรักเธอ ฉันขอบคุณ ไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไง มันผ่านไปแล้ว ฉันขอโทษนะ ถ้าฉันไม่อ่อนโยนกับเธอเลย ฉันขอโทษนะ ถ้าฉันต่อว่าเธอแรงๆ ยกโทษให้ฉันนะ ฉันรักเธอ พูดกับตัวตนภายในของเรา เด็กน้อยๆข้างในของเราค่ะ ฉันขอบคุณ ฉันขอโทษ ยกโทษให้ฉันนะ และฉันรักเธอ ค่อยๆเอามือที่วางแนบไว้ที่หัวใจ มาเกาะตัวเองช้าๆ และพูดกับตัวเองเลยค่ะ ฉันรักเธอ ซึมซับความรู้สึกที่มอบความรักให้กับตัวตนของเรา จากหัวใจของเราจริงๆ แล้วค่อยๆเอามือทั้งสอง คลายออก หงายมือขึ้น วางฝ่ามือหงายขึ้นอย่างผ่อนคลาย เอาไว้ข้างตัว ร่างกายของเราอยู่ตรงนี้แล้ว ลมหายใจของเราอยู่ตรงนี้แล้ว จิตใจของเราอยู่ตรงนี้แล้ว และค่อยๆนำสมาธิกลับมาจดจ่อที่ลมหายใจเข้า ออก ที่ปลายจมูกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ถ้าระหว่างนี้มีความคิดวุ่นวายเข้ามาในหัวของเรา ทำเพียงแค่รู้ตัว แล้วค่อยๆดึงตัวเองกลับมาช้าๆ อย่างอ่อนโยน กลับมาที่ลมหายใจเข้าและออก เมื่อยตรงไหน ก็รู้ ค่อยๆจับความรู้สึกไปที่ที่เราเมื่อย และผ่อนคลายมันลง ช้าๆ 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 หายใจเข้า สงบ หายใจออก ผ่อนคลาย ศีรษะเราค่อยๆผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ดวงตาเราค่อยๆผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ริมฝีปากและใบหน้าของเราค่อยๆผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ไหล่ทั้งสองข้างค่อยๆผ่อนคลาย ผ่อนคลาย แขนและมือทั้งสองข้าง ค่อยๆผ่อนคลาย ผ่อนคลาย แผ่นหลังและกระดูกสันหลัง ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย สะโพกค่อยๆผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ต้นขาของเราค่อยๆผ่อนคลาย ผ่อนคลาย อวัยวะภายในของเรา ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย น่องและข้อเท้าของเรา ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ฝ่าเท้าและนิ้วเท้าของเรา ค่อยๆผ่อนคลาย ผ่อนคลายมันลงช้าๆ เรา meditate และให้เวลาตัวเองมาเกือบ 15 นาทีแล้วล่ะค่ะ มาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายไปพร้อมกัน มาพูดคำเน้นย้ำเชิงบวก positive affirmation ในขณะที่ร่างกายและสมองของเรากำลังเปิดรับทุกคำพูดดีๆ เพื่อลงไปโปรแกรมสมองใหม่ ให้รวบรวมความรู้สึกมาอยู่ตรงฝ่ามือทั้งสองข้างของเราอีกครั้ง ให้มันรู้สึกอุ่นขึ้น อุ่นขึ้น ตรงกลางฝ่ามือ ให้รู้สึกเหมือนมีพลังงานวิ่งวนอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น หายใจเข้าสงบ หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าสงบ หายใจออกผ่อนคลาย เรากำลังอยู่กับปัจจุบัน และค่อยๆตื่นขึ้นช้าๆ แต่ยังอยู่กับลมหายใจอันแสนสงบ และลมหายใจออกที่แสนผ่อนคลาย มาเริ่มกล่าวคำ affirmation กันค่ะ เราจะกล่าว affirmation ไปพร้อมๆกับการเคาะไปตามจุดต่างๆของร่างกาย จุดที่ 1 ได้แก่จุดบริเวณสันมือ ทางนิ้วก้อย ใช้นิ้วกลางและนิ้วนางเคาะเป็นจังหวะ แล้วพูดตามนะคะ ขอบคุณที่ให้เวลากับตัวเองนะ ขอบคุณที่ดูแลจิตใจเป็นอย่างดี ขอบคุณที่ใช้ชีวิตมาอย่างดีนะ จุดที่ 2 ย้ายมาบริเวณหัวคิ้วค่ะ ข้างใดก็ได้ ฉันรู้สึกสงบ ฉันกำลังผ่อนคลาย ฉันรู้สึกสงบ และฉันกำลังผ่อนคลาย ต่อมาบริเวณหางคิ้วค่ะ ฉันเปี่ยมด้วยความเมตตา ฉันเปี่ยมด้วยความเมตตา และความอ่อนโยน ฉันเปี่ยมด้วยความเมตตา และความอ่อนโยน จุดถัดไปบริเวณใต้ตาค่ะ ฉันแจ่มใส สงบสุข เต็มไปด้วยความรัก ฉันแจ่มใส สงบสุข และเต็มไปด้วยความรัก จุดถัดมาเป็นจุดใต้จมูกค่ะ ฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันมั่งคั่ง ฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันมั่งคั่ง จุดถัดมาคือคางค่ะ ฉันสุขภาพดี ฉันแข็งแรง ฉันสุขภาพดี ฉันแข็งแรง และตำแหน่งสุดท้ายย้ายมือไปบริเวณกระดูกไหปลาร้าค่ะ ฉันพร้อมรับความท้าทาย และไม่ว่ามีปัญหาอะไร ฉันจะผ่านไปได้อย่างสวยงาม ฉันพร้อมรับความท้าทาย และไม่ว่ามีปัญหาอะไร ฉันจะผ่านมันไปได้อย่างสวยงาม ค่อยๆย้ายฝ่ามือ มาลูบบริเวณกลางหน้าอก ช้าๆ เคลื่อนมือเป็นวงกลม และพูดว่า ฉันคู่ควรกับความรัก เพราะฉันคือฉัน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ และฉันมีค่า ฉันคู่ควรกับความรัก เพราะฉันเป็นฉัน ฉันประสบความสำเร็จ และฉันมีค่า ค่อยๆนำมือ ลงมาวางที่เข่าอย่างผ่อนคลายอีกครั้ง หายใจเข้า สงบ หายใจออก ผ่อนคลาย หายใจเข้า สงบ หายใจออก ผ่อนคลาย ครั้งสุดท้ายนะคะ หายใจเข้า สงบ หายใจออก ผ่อนคลาย ไม่เป็นไรนะ ทำดีมากๆแล้ว หายใจเข้า สงบ หายใจออก ผ่อนคลาย หายใจเข้า สงบ หายใจออก ผ่อนคลาย หายใจเข้า สงบ หายใจออก ผ่อนคลาย และค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ สิ้นสุดการทำ meditation ในวันนี้แล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทำ meditate ไม่เป็นไรนะ ไปพร้อมกัน คำพูด affirmation เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ไม่ว่าอยากจะโปรแกรมตัวเองใหม่ไปในด้านไหน อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป ไม่เป็นไรนะ และขอให้ทุกคนมีวันที่ดี มีคืนที่ดี Sparkling-on-you ราตรีสวัสดิ์ค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นใน On Cloud 9 หรือ Sparkling-on-you ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะ เพราะคอนเทนต์ดีๆ และกำลังใจดีๆ ยังมีอีกเพียบที่นี่ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ